เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง Multiply Rocket Lancer หรือระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS เป็นระบบยิงจรวดแบบปืนใหญ่ชนิดหนึ่งที่มีเครื่องยิงหลายเครื่องซึ่งติดตั้งบนแท่นเดียว มีการเรียกที่แตกต่างจากลูกปืนใหญ่ใช้ชื่อแทนว่าจรวด โดยขีดความสามารถที่แตกต่างจากกระสุนปืนใหญ่ทั่วไป เช่น มีพิสัยการยิงที่ไกลกว่า แรงดีดกลับต่ำกว่า รัศมีทำลายมากกว่า เป้าหมายที่ชัดเจนกว่า ซึ่งเมื่อรวมกับพื้นที่สังหารขนาดใหญ่ของหัวรบแต่ละหัว ก็สามารถยิงจรวดแบบหวังผลในบริเวณพื้นที่เป้าหมายอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม จรวดสมัยใหม่สามารถใช้ จี พี เอส หรือการนำทางด้วยแรงเฉื่อย เพื่อรวมข้อดีของจรวดเข้ากับความแม่นยำที่สูงกว่าของขีปนาวุธนำวิถีแม่นยำ โดยเครื่องยิงจรวด MLRS รุ่นล่าสุดที่กองทัพบกไทยประจำการอยู่นั้น มีชื่อว่า DTI-1G เป็นยุทโธปกรณ์รุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ประเทศไทยผลิตขึ้นมาเอง มี ดี เอ็น เอ มาจากจรวดไวซือจากจีน ซึ่งเมื่อลองหยิบยกเครื่องยิงจรวด MLRS จากประเทศที่มีข้อพิพาทกับไทยมากที่สุด คือกัมพูชา มีประจำการรุ่นล่าสุด พี เอช แอล ศูนย์ สาม เป็นเครื่องยิงจรวดสัญชาติจีน ทั้งสองรุ่นถือเป็นขีปนาวุธที่จัดให้อยู่ระดับใกล้เคียงกัน อำนาจการทำลายล้างและประสิทธิภาพหวังผลของทั้งสองจะมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนไปดูกัน คุณผู้ชมคิดว่า DTI-1G และ พี เอช แอล ศูนย์ สาม รุ่นไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง DTI-1G เป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดหลายลำกล้องนำวิถีที่เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทยหรือสทป.มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบพื้นสู่พื้นใช้ชื่อว่า DTI-1G เพื่อเป็นศักดิ์สงครามที่สำคัญในด้าน Firepower ของกองทัพไทย โดยเน้นการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด และพึ่งพาต่างประเทศเท่าที่จำเป็น โครงการ DTI-1G แบ่งออกเป็น สอง เฟส โดยในเฟสหนึ่งเป็นการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสปจ.และเฟสสองเป็นการนำความรู้ในเฟสหนึ่งมาเป็นฐานในการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ ให้สามารถออกแบบและพัฒนารถฐานยิงจรวด รถบรรทุกลูกจรวด รถควบคุมบังคับบัญชาการ และระบบส่งกำลัง รวมถึงซ่อมบำรุง โดยสทป.ร่วมกับเอกชนภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ หลังจากที่ทีมวิศวกรจาก สี่ หน่วยงานประกอบด้วย สทป.และเอกชนไทย สาม บริษัท ได้แก่ บริษัทชทวี จำกัดมหาชน บริษัทปรีชาถาวรอุตสาหกรรม จำกัด และบริษัทแอโรฟลูอิด จำกัด ได้ร่วมกันพัฒนารถฐานยิงจรวดในประเทศไทยจนสำเร็จ และส่งไปติดตั้งระบบควบคุมการยิง Flight Control System เอฟ ซี เอส ที่โรงงานของพันธมิตรหน่วยเจ้าของเทคโนโลยีต่างประเทศ ณ เมืองเฉิงตู สปจ.ซึ่งขั้นตอนทดสอบที่สำคัญ คือการทดสอบในขั้นตอนรับรองคุณภาพของผู้ผลิต Qualification Test เพื่อพิสูจน์ยืนยันระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ก่อนทำการยิงทดสอบขั้นการตรวจรับ Acceptance Test ร่วมกับหน่วยผู้ใช้ ทบโดยในแผนการทดสอบขั้นตอนการตรวจรับในครั้งนี้ ได้นำรถฐานยิงจรวดของโครงการเฟสหนึ่งไปร่วมการทดสอบด้วย ณ สนามทดสอบอาวุธ ทะเลทราย มองโกเลีย ที่ระยะยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผลการยิงทดสอบระบบจรวด DTI-1G สามารถทำการยิงจรวดนำวิถีเข้าสู่เป้าหมายทุกนัด โดยกระทบเป้าหมายที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำ ความก้าวหน้าของโครงการระบบจรวด DTI-1G ที่ผ่านการทดสอบ Flight Test ในขั้นตอนสำคัญนี้ คือตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ และประสิทธิภาพในการดำเนินโครงการร่วมกันของสทป.และทบ.ในหลายมิติมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยพิสูจน์ยืนยันประสิทธิภาพในการใช้งานระบบจรวด DTI-1G ที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของทีมวิศวกรไทยในโรงงานอุตสาหกรรมและซัพพลายเชนที่เกี่ยวเนื่องในประเทศไทยว่ามีระดับความพร้อมในการออกแบบพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพื้นสู่พื้นร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ สาม ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของทีมวิศวกรไทยในการส่งกำลังและซ่อมบำรุงระบบจรวด DTI-1G ทั้งรถฐานยิงจรวดและลูกจรวดนำวิถีให้พร้อมใช้งานได้โดยต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบ ปี สี่ ช่วยพิสูจน์ยืนยันประสิทธิภาพระบบการฝึกศึกษาในหลักสูตรการใช้งานและหลักสูตรการปรนนิบัติบำรุงระบบจรวด DTI-1G ที่ได้ส่งมอบให้แก่กองทัพบก ทั้งการอบรมในห้องเรียน การฝึกภาคสนาม การศึกษาโดยใช้ระบบ Computer Based Training และการยิงทดสอบด้วยลูกจรวดจริง ห้า ช่วยพิสูจน์ยืนยันคุณภาพและระดับความน่าเชื่อถือ รวมถึงความไว้วางใจได้ในตัวระบบจรวด DTI-1G ที่มีอายุการเก็บรักษามาเป็นเวลา สิบ ปี แต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงในการใช้งาน เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานยุทโธปกรณ์ หก ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของกองกำลังพลกองทัพบก ว่ามีความรู้ความชำนาญในการใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพื้นสู่พื้นแบบ DTI-1G ผ่านการฝึกทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ และการยิงจรวดจริง จึงมีระดับความพร้อมเมื่อต้องปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศในอนาคต จึงกล่าวได้ว่าจรวดหลายลำกล้องเป็นต้นกำเนิดให้กับประเทศไทย มีหน่วยวิจัยที่ทำหน้าที่วิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศโดยเฉพาะ นอกจากการจัดหาเทคโนโลยีการประกอบและการผลิตจรวดหลายลำกล้อง ดับเบิลยู เอส วัน บี ขนาด สามร้อยสอง มิลลิเมตร ที่ถูกตั้งชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง แล้ว ยังมีการจัดสร้างสายการผลิตลูกจรวดที่นครสวรรค์และลพบุรี ซึ่งใช้เครื่องมือที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นหนึ่งในสายการผลิตจรวดไม่กี่สายในอาเซียน เพื่อรองรับการวิจัยหรือผลิตจรวดในอนาคต รวมถึงทำวิศวกรรมย้อนกลับ เพื่อให้สามารถออกแบบพัฒนาและผลิตจรวดหลายลำกล้องในประเทศไทยได้ ดี ที ไอ หนึ่ง จี มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อยสอง มิลลิเมตร มีความยาว หกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักจรวด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ประกอบด้วย สี่ ลำกล้อง บรรทุกบนรถบรรทุกขนาด สี่ ตัน พิสัยทำการตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ระยะหวังผล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีความคลาดเคลื่อนจากจุดที่กำหนดรัศมี ซี อี พี สี่สิบ เมตร และระบบการควบคุมยิงจรวดประกอบด้วย รถควบคุมการยิง ห้า นาย รถยิงจรวด สาม นาย รถบรรทุกและบรรจุจรวด สาม นาย ระบบเรดาร์และตรวจการ สาม นาย จรวดในลักษณะนี้แม้ว่าจะไม่ได้ง่ายที่จะพัฒนา แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินกำลังของประเทศไทยนัก โดยเฉพาะไทยที่ใช้วิธีจัดหาหรือซื้อเทคโนโลยีการออกแบบและผลิตจรวดจากต่างประเทศเข้ามา ซึ่งเป็นทางลัดเพื่อไม่ต้องทำวิจัยใหม่ตั้งแต่ต้น และถ้าไทยสามารถออกแบบรวมถึงผลิตได้เอง ก็ถือว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงด้านอาวุธ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม หรือเรียกอีกอย่างว่าระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ ไทป์ ศูนย์สาม โดยเป็นเวอร์ชั่นของจีนที่ดัดแปลงมาจาก บี เอ็ม สามสิบ Smerch ที่ผลิตในสมัยสหภาพโซเวียตเป็นหลัก ได้รับการพัฒนาโดยโนรินโคของจีน และมีการรายงานว่าเข้าประจำการในกองทัพจีนช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ซึ่ง พี เอช แอล ศูนย์สาม มีการกำหนดค่าเช่นเดียวกับรุ่นดั้งเดิมของสหภาพโซเวียต โดยมีท่อยิง สิบสอง ท่อสำหรับลูกจรวด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงโดยคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันถือเป็นระบบจรวดที่ทรงพลังที่สุดระบบหนึ่งของโลก โดยโครงสร้างแบบ บี เอ็ม สามสิบ ดั้งเดิมของรัสเซีย เนื่องจากข้อมูลของ พี เอช แอล ศูนย์สาม มีน้อยมาก จึงทำการยกตัวอย่าง Type ศูนย์สาม ที่มีระบบปฏิบัติการเดียวกันมาพูดถึง กองกำลังภาคพื้นดินของจีนในยุคใหม่พึ่งพาความเหนือกว่าในการยิงระยะไกลเป็นอย่างมาก หลักการของกองกำลังนี้ไปไกลเกินกว่าระบบปืนใหญ่ลากจูงทั่วไป เนื่องจากมีการเน้นแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ เช่น ซีรีส์โนรินโค พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่เปิดตัวในปี สองพันสี่ ระบบยิงเคลื่อนที่สมัยสหภาพโซเวียต ที่ยังคงใช้งานอยู่ปัจจุบันโดยรัสเซีย รวมถึงประเทศอื่นๆ พี เอช แอล ศูนย์สาม ได้รับการออกแบบมาให้มีกำลังยิงสนับสนุนระดับยุทธศาสตร์ และเหนือกว่าระบบ เอ็ม แอล อาร์ เอ หนึ่งร้อย ในการทดสอบ โดยเป็นรุ่นร่วมสมัยกับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอเมริกา ประกอบด้วยยานยนต์ขนาดหนัก แปดคูณแปด ขนาด สี่สิบสาม ตัน มาพร้อมกับชิ้นส่วนเครื่องยิงแบบยกได้ บรรจุได้ทั้งหมด สิบสอง นัด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่มีกำลัง ห้าร้อย แรงม้าซึ่งเมื่อประกอบเข้ากับล้อขนาดใหญ่สำหรับวิ่งบนถนนแล้ว จะทำให้มีประสิทธิภาพทั้งบนถนนและวิบาก ความเร็วบนถนนอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการสูงสุด หกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ทำให้ พี เอช แอล ศูนย์สาม สามารถตามทันกองกำลังหุ้มเกราะหลักได้ พี เอช แอล ศูนย์สาม มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อย มิลลิเมตร ความยาว สิบสอง เมตร น้ำหนักจรวด แปดร้อย กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ประกอบด้วย สิบสอง ลำกล้อง พิสัยทำการตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ระยะหวังผล หนึ่งร้อย กิโลเมตร การพัฒนาที่เพิ่มเติมจากรุ่นก่อน มีเพียงการอัปเกรดระบบดิจิตอลในระดับสูง พร้อมระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ เอ็ม ซี เอส รวมถึงเครือข่ายการเข้าถึงระบบข้อมูลอื่นๆ สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ